เยาวชนที่รวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์ภายในซอยแบริ่งในตำบลสำโรงเหนือนะคะ ซึ่งระหว่างเข้าตรวจจับกลุ่มวัยรุ่นพยายามที่จะหลบหนีจึงเฉี่ยวชนตำรวจได้รับบาด
เมื่อไหร่ คำถามที่ชายคนหนึ่ง เฝ้าถามกับสังคมเรื่อยมาว่า เมื่อไหร่กันนะ ที่คนไทยจะหันมารักใคร่และสามัคคีกัน
ประเทศนี้มีปัญหาคอร์รัปชันอย่างมากมายมหาศาล
เมื่อไหร่ ที่เราจะเลิกทะเลาะกันเอง
มันกัดกินประเทศนี้อยู่
เมื่อไหร่
และการคอร์รัปชันมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหน
ที่เราจะหันมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วคุณจะให้ผมลงสรุปภายในสองนาทีเนี่ย
และพัฒนาบ้านเมืองกันจริงๆสักที
ก็อยากจะบอกคุณว่าผมไม่อยากจะโกหก หรือไม่อยากจะไปพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
เมื่อไหร่ คงเป็นคำถามที่เราคงยังไม่เคยตั้งกับตัวเราเอง
ดังนั้นถ้าคอร์รัปชันถ้าคุณจะปราบคอร์รัปชันมันก็เหมือนกับคุณเดินผ่านศาลพระภูมิแล้วคุณไม่ยกมือไหว้
ว่าเมื่อไหร่ ที่เราจะเลิกเห็นแก่ตัว เมื่อไหร่ที่เราจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราจะปล่อยให้สีเป็นเพียงเรื่องของความชอบ ไม่ใช่ถูกผิด เมื่อไหร่ที่เราจะออกไปยิ้มให้กับเพื่อนบ้านที่ใส่เสื้อคนละสี และอยู่ร่วมกันในสังคมเสมือนว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่เราจะตื่นสักที เมื่อเรารู้ตัวเองอย่างนี้แล้ว เรายังจะมัวรออะไรกันอยู่ และจะรอไปจนถึงเมื่อไหร่